ลมหนาวมาแล้วแวะมาเช็คอินถ่ายรูปกับวิวสวยๆบรรยากาศดีๆเหมือนกับเมืองนอกเลย
ตอนนี้ผมก็อยู่กลางทุ่งกังหันลมเลยนะครับทุกคน
มาดื่มด่ำกับบรรยากาศที่ริมหน้าผากับวิวสวยๆ
เดี๋ยวเรามานั่งชมวิวกันตรงนี้นะครับ ถ่ายรูปสวยๆที่กังหันลม
แล้วแวะมานั่งคาเฟ่ชิลๆสไตล์มินิมอลมาชิมอาหารอร่อยๆกับเครื่องดื่มสุดโปรดของใครได้หลายคน
รสชาติกับราคานี่ถือว่าผ่านเลยนะครับ ราคาเนี่ยบอกว่าย่อมเยามากเลยทีเนี้ย หกสิบเก้าบาทเอง
แล้วก็มาถ่ายรูปกับวิวทุ่งกังหันลมยักษ์ที่เป็นฉากหลังสวยมาก โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวนี้มีลมพัดตลอดกังหันลมก็หมุนดูมีชีวิตชีวาสำหรับนักท่องเที่ยวสายถ่ายรูปไม่ควรพลาดเลยนะครับต้องมีรูปแบบนี้ในอัลบั้มโปรดเก็บไว้ในความทรงจำด้วยนะครับ กับที่นี่ทุ่งกังหันลมห้วยบง
เสียงใบพัดกังหันเนี่ยเวลามันตัดกับลมเนี่ยเสียงมันเป็นยังไง
หลายๆคนคงจะคุ้นเคยกับกังหันลมที่เขายายเที่ยงมาบ้างแล้วแต่ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ทุ่งกังหันลมอีกแห่งหนึ่งในโคราชนี้และยังเป็นแหล่งทุ่งกังหันลมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยมาหนีเที่ยวไปด้วยกันกับพวกเราคนหนีเที่ยว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะไปกันที่อำเภอด่านขุนทดนะครับ จะไปดูทุ่งกังหันลมนะครับ วันนี้ลมค่อนข้างดีแล้วก็อากาศค่อนข้างดีมากเลยนะฮะ ไป ไปกันเลย
ห้วยบงนี่เป็นตำบลหนึ่งตั้งอยู่ในอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังจะขับรถมุ่งหน้าไปยังทุ่งกังหันลมห้วยบงอำเภอด่านขุนทดกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนมิตรภาพนะครับ จราจรตอนนี้รถก็ไม่เยอะนะครับขับสะดวกมากเลยฮะ รถไม่แน่นไม่เยอะเท่าไหร่ อากาศก็ดีนะครับ เย็นสบาย ซึ่งเรามุ่งหน้ามาจากโคราชเนี่ยเราก็จะมุ่งไปที่อำเภอด่านขุนทดนะครับ เส้นทางที่เราจะใช้เนี่ยคือเราจะใช้เส้นทางผ่านอำเภอสีคิ้วไป แล้วก็ไปที่ตำบลห้วยบงเลยนะครับ จะไม่ได้เข้าไปที่ตัวเมืองอำเภอด่านขุนทดนะครับ ตรงนี้ก็จะมาถึงตรงหุ่นเหล็กโคราชแล้วนะครับ ตรงนี้ คนครับเห็นป้ายไปบ้านห้วยบงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยนะครับ เราจะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท นครราชสีมา สามศูนย์ห้าเก้า
เราจะเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้เลย เราจะไม่ได้เข้าไปที่ตัวอำเภอนะครับ
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท นครราชสีมา สามศูนย์ห้าเก้า อีก ยี่สิบหก กิโลเมตร
ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ในเขตของอำเภอสีคิ้วอยู่เลยนะครับ อยู่แถวบ้านบางโลงใหญ่นี่นะฮะ เดี๋ยวสักพักก็จะไปถึงที่อำเภอด่านขุนทด ตำบลห้วยบงที่เราจะไปกันในวันนี้นะฮะ ถ้าใช้เส้นทางนี้ก็จะไม่ได้ไกลมาก คนครับตอนนี้ เริ่มเห็นกังหันแล้วนะครับ เริ่มเข้าใกล้ละ แต่ว่าอาจจะอยู่ไกลนะ เพราะว่าต้นกังหันแต่ละต้นเนี่ยสูงใหญ่มากเลยนะ เราก็เลยมองเห็นมาจากมุมไกลๆนี่แหละ ทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ในเขตอำเภอสีคิ้วนะครับ แต่ว่ามองเห็นต้นกังหันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลงไปดูนะครับ โอ้โห มองเห็นมาจากมุมไกลเลยนะครับเนี่ย ดูนะครับทุกคน โอ้ โอ้โห ยิ่งเข้าใกล้ที่ไร ต้นกังหันก็ดูยิ่งใหญ่ขึ้นทุกครั้งเลยนะเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นบ้านห้วย อีก สิบสาม กิโลเมตรนะครับ จะถึงบ้านห้วยบงนะครับ แต่ว่าต้นกังหันนี้เราเห็นแล้วมาแต่ไกลสูงใหญ่มากเลย ต้นใหญ่มาก สวยมากครับทุกคน โอ้โห ทุกคนครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เราเข้าใกล้ต้นกังหันไปทุกทีแล้วนะ ดูสิครับทุกคน ทุกคนครับที่ด้านหลังของผมนะครับ ก็จะเห็นต้นกังหันนะฮะ นู่น สูงใหญ่มากแล้วก็เยอะมากเลยครับทุกคน ตอนนี้ยังไม่เข้าเขตอำเภอด่านขุนทดนะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ในเขตอำเภอสีคิ้วอยู่เลยนะฮะ แต่ก็มองเห็นกังหันแล้วนะครับทุกคน และทางผ่านไปยัง กังหันลมต้นที่ เจ็ด เอ นะครับ ก็จะต้องผ่าน สี่แยกไฟแดงตรงนี้ก่อนนะครับ สี่แยกไฟแดงกลางชุมชน ตอนนี้เราก็มาถึงที่ห้วยบงแล้วนะครับ มาถึงที่ทุ่งกังหันลมแล้วครับ ต้องบอกว่าโอ้โห อลังการจริงๆ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันเลยนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไง โอ้โห เย็นสบายจัง ใหญ่มากครับทุกคน นู่นเลยนะฮะ ด้านหลังของผม เยอะมาก
ตลอดแนวเทือกเขาตั้งแต่เขายายเที่ยงไปจนถึงจังหวัดชัยภูมิ มีทุ่งกังหันลมยักษ์อยู่หลายพื้นที่ และที่ตำบลห้วยบงก็คืออีกหนึ่งในนั้น เพราะตลอดแนวเขานี้จะมีร่องลมพัดอยู่อย่างมากในประเทศไทย จึงได้มีโครงการพลังงานทดแทนเพื่อความยั่งยืน มีการติดตั้งกังหันลมเพื่อผลิตไฟฟ้านั่นเอง และในปัจจุบันนี้เขตนี้ได้พัฒนาต่อยอดมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดอันซีนใครมาต้องแวะมาถ่ายรูปกับวิวทุ่งกังหันลมแห่งนี้เป็นประจำ
ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงที่กังหันลมต้นที่ เจ็ด เอ แล้วนะฮะ ใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันแบบใกล้ชิดเลยเนาะว่า
คุณมาถึงแล้ว
ขอจอดรถตรงนี้เลยนะครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงที่กังหันลมต้นยักษ์แล้วนะครับ โอ้โห อยู่เหนือหัวผมเนี่ย เสียงก็ดังนะครับ เสียงมันพัดลม ต้นใหญ่มากเลยครับทุกคนอยากให้ดู โอ้โห ใหญ่ เสียวเหมือนกันเนาะ เขาไม่มีรั้วไม่มีอะไรกั้นนะครับ ตรงนี้ก็คือสามารถดูได้ใกล้ๆเลยตรงตรงตรงนี้ก็จะเป็นลาน ไว้จอดรถไว้ทำสวงสวิตนะครับ นี่ครับอยากให้ทุกคนเห็นนะ ต้นมันมองมาจากไกลๆเนี่ย มันก็ดูไม่ใหญ่นะครับ แต่พอมาดูแบบใกล้ชิดนี่มัน ใหญ่มากนะครับ ทุกคน มันเป็นเหมือนกับอะไรอะ โลกหนึ่งเลยนะทุกคน ดูนะ จะมีเสียงมันพัดลมดังมากเลยฮะทุกคน ทุกคนครับเคยสงสัยกันไหมครับว่าเสียงใบพัดกังหันเนี่ยเวลามัน ตัดกับลมเนี่ยเสียงมันเป็นยังไง ถ้ามาอยู่ใกล้ๆเนี่ยลองนึกถึงภาพเครื่องบินนะครับนึกถึง นึกถึงเครื่องบิน เอฟ สิบหก นะครับเวลาเขาบินซ้อมรบนะครับเสียงคล้ายๆนะแต่ว่าเสียงไม่จะไม่สะท้านไม่ดังสนั่นเท่ากับ เอฟ สิบหก นะครับแต่ว่าคล้ายๆเหมือนอยู่ไกลๆเลยนะฮะ เสียงนี่ดังแบบเสียวพอสมควรนะ
กังหันลมมีหน้าที่คือเปลี่ยนพลังงานจากลมอย่างชาญฉลาดให้ไปเป็นไฟฟ้านั่นเองครับ ส่วนประกอบหลักของกังหันลมที่เรามองเห็นก็จะมีต้นเสาใบพัดและห้องเครื่องนั่นเอง หลักการการทำงานของกังหันลมคือ เมื่อเราเปิดเข้าไปดูในห้องเครื่องของกังหันลม จะพบกับหัวใจสำคัญที่ซ่อนอยู่ในนี้เองครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยชุดเกียร์ เจเนเรเตอร์ หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั่นเอง และก็หม้อแปลงนะครับ ส่วนเกียร์เนี่ยทำหน้าที่ควบคุมความเร็วของการหมุนที่ได้จากใบพัด ซึ่งใบพัดจะเปลี่ยนจากแรงลมให้เป็นพลังงานกลนั่นเองครับ และส่งต่อไปยังเจเนเรเตอร์ หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั่นเอง และก็ทำงานโดยเปลี่ยนจากพลังงานกลให้เป็นไฟฟ้านั่นเองครับ และส่งต่อไปยังหม้อแปลง และหม้อแปลงนี้เองก็จะปรับเป็นแรงดันไฟฟ้าที่เหมาะสมกับการใช้งานภายในครัวเรือนนั่นเองนะครับ ประมาณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ นั่นเองครับ และก็ส่งต่อไปยังตู้ควบคุมและสถานีไฟฟ้าต่อไปครับ
เดี๋ยวเราจะขับรถไปดูกันที่ผาลมรักนะครับ ตรงนั้นจะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากเลยครับทุกคน เส้นทางตรงนี้จะเป็นดินเลยนะ ไม่มีลูกรังด้วย เราไม่เคยมา ยินดีต้อนรับผาลมรัก ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ผาลมรักแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีป้ายเขียนบอกไว้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ผาลมรักนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ผาลมรักทุ่งกังหันลมห้วยบงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะครับ บรรยากาศวิวที่หน้าผาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โหทุกคน ลมแรงมากเลยอ่ะ โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นก้อนหินใหญ่ๆนะ แล้วมองไปด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยฮะทุกคน คือเส้นทางมานี้ไม่ยากเลยนะครับ มาง่ายมาก ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่บนก้อนหินตรงนี้นะครับ เป็นหน้าผา ขนาดก็ สูงพอสมควรนะครับ ด้านล่างก็จะมองเห็นทิวทัศน์แบบนี้เลยนะฮะทุกคน สวยมากเลย ฝั่งนู้นน่าจะเป็นภูเขา จังหวัดลพบุรีนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นเขตชายแดนระหว่าง โคราชกับลพบุรี ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กลางทุ่งกังหันลมเลยนะครับ ทุกคนมองไปด้านไหนเนี่ย มีกังหันลมทุกด้านเลยนะ ทุกคนดูนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยมีหมดเลยนะครับ เหมือนยังอยู่กับอีกเมืองหนึ่งเลยนะครับเนี่ย
ต้นกังหันลมที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นกังหันลมที่ใช้ผลิตไฟฟ้า คือการใช้พลังงานลมที่มีอยู่เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด และยังเป็นพลังงานสะอาดไม่ก่อมลพิษใดๆ และก็ไม่มีวันหมด นับว่าเป็นพลังงานทดแทนที่ยั่งยืนอีกชนิดหนึ่งก็ว่าได้ และก็มีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อพลังงานให้เสียดุลการค้าอีกด้วย เรียกได้ว่าได้ฟรีนั่นแหละครับนอกจากจะมีข้อดีหลายด้านแล้วนะฮะ ข้อด้อยก็มีเช่นกัน คือพลังงานลมจะไม่ได้มีตลอดเวลานั่นเอง ทำให้ปริมาณที่ผลิตกระแสไฟฟ้านั้น ได้เฉพาะช่วงที่มีลมพัดเท่านั้น แต่ในเขตนี้เขายังมีผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ ทำให้มีไฟฟ้าใช้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง ต้นกังหันลมแต่ละต้นนะครับ มีความสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อย เมตร หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เมตร หรือเทียบเท่าได้กับตึก สามสิบถึงสี่สิบ ชั้นเลยทีเดียว ส่วนของใบพัดเนี่ยจะมี สาม แฉก แต่ละใบยาวประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เมตรเลยนะครับ ขนาดความกว้างของต้นเสาเนี่ยประมาณ หกจุดห้า เมตรเลยนะครับ กำลังการผลิตไฟฟ้าต่อหนึ่งต้นเนี่ยก็ประมาณ สองจุดสาม เมกะวัตต์เลยนะครับและในโครงการนี้รวมทั้งสองโครงการเลยนะฮะ ก็มีประมาณ เก้าสิบ ต้น วางกระจายไปตามพื้นที่กว้างกว่า หนึ่งหมื่น ไร่เลยนะครับ และถือได้ว่าที่นี่เนี่ยเป็นทุ่งกังหันลมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยนะครับ
หลังจากไปชมกังหันวิวสวยๆกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมา แวะคาเฟ่เนี่ยเขาเรียกว่าชื่อว่าเลอบัวนะครับ หาอะไรอร่อยๆกินนะครับ ทุกคนครับหลังจาก ทานข้าวดื่มน้ำมาแล้วอิ่มละ รสชาติกับราคานี่ถือว่าผ่านเลยนะครับราคาเนี่ยบอกว่าย่อมเยามากเลยทีเนี้ย หกสิบเก้าบาทเอง หาที่ไหนไม่ได้ละที่อื่นก็หลักร้อยขึ้นหมดเลยอะ คาเฟ่แบบเนี้ย โอ้โหทุกคนครับตรงเนี้ยที่เลอบัวคาเฟ่เนี่ยต้องบอกว่าวิวเนี่ยสวยมากจริงๆครับทุกคนอยากให้เห็น ด้านหลังนี่เป็นทุ่งกังหันจริงๆเลยนะสวยมาก อากาศวันนี้ก็ดีมากเลยท้องฟ้าแจ่มใสท้องฟ้าเปิดกังหันหมุน สวยงามมากทุกคน เดี๋ยวเรามานั่งชมวิวกันตรงนี้นะครับถ่ายรูปสวยๆที่กังหันลม บรรยากาศภายในคาเฟ่ที่นี่นะครับก็ ร่มรื่นนะครับ บรรยากาศดีนะทุกคน อยากให้ทุกคนเนี่ยถ้ามาเยี่ยมชมที่ทุ่งกังหันลมที่นี่นะครับ ลองแวะมาดูนะครับอาหารก็อร่อยราคาก็ไม่แพง บรรยากาศก็ดีวิวก็สวยนะดู ตอนนี้ก็บ่ายโมงตรงนะครับแดดก็ ร้อนนิดนึงแต่ไม่เท่าไหร่แต่ลมก็เย็นสบายเพราะว่านี่ก็คือ ฤดูหนาวนั่นเอง พื้นที่เขากว้างมากเลยนะครับมีหลายจุดเลย มีเด็กมีลูกมีหลานพามาได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนสวน ให้เด็กๆนั่งเล่นนะครับทุกคน โอ้ทุกคนครับวันนี้ลมค่อนข้างแรงเนาะพูดไปเสียงอาจจะไม่ชัดนะครับทุกคนเพราะว่ามีลมเข้าเนาะตรงนี้ก็จะเป็นชิงช้า สวยงามมากเลยน่าจะเป็น จุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งที่สวยงามเพราะว่าด้านหลังนะครับ ทุกคน มาถ่ายตรงนี้ก็จะได้วิวของกังหันลม ใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ ถ้ามาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่า จะหาที่จอดรถไม่ได้ รับรองว่าที่จอดรถเพียงพอแน่นอนที่นี่ เยี่ยม สำหรับคลิปนี้ลากันที่ทุ่งกังหันลมสวยๆกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของพวกเราด้วยนะครับ